สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะฮะกับเกมเกมนี้นะครับอ่าซึ่งวันนี้นะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าอะไรน่าจะ Dry Heat มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะลืมดูชื่อนะฮะ อ่าขออภัยนะครับนี่กลับมา สักทีนะพอดีวันนี้มีเวลาว่างนะฮะเลยสามารถที่จะมา cast เกมนี้ได้นะฮะอ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณชิลกายนะฮะเล่นเป็นยูริสีเขียวนะฮะ ส่วนตรงนี้คุณเอ็น รัสเซียสีน้ำเงินนะครับผม ตรงนี้อะไรนี่ Heavy Armor นะฮะ เล่นเป็นฝรั่งเศสสีฟ้านะฮะ ส่วนตรงนี้เคิร์กเป็นอ่าลิเบียนะฮะสีม่วงนะครับผม อ่าเกม Red Alert สองนี่เป็นเกมที่จำเป็นต้องอัดสดนะฮะ ถ้าจะ cast นะครับผม ไม่สามารถดู replay ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีระบบ replay นะ แต่ว่า ตอนนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียวกับสีน้ำเงินใส่กันแล้วนะฮะ ตรงนี้ ยังไงครับรถเก็บแร่ยิงกันเองนะจังหวะนี้ฝั่งสีเขียวเปิดโรงรถมาแล้วนะครับ อ่าส่วนตรงนี้สีม่วงว่ายังไงสีม่วงกับสีฟ้าอ่าสร้างโรงรถแล้วนะครับอย่างชิลเลยนะฮะ ตรงนี้รถถัง Gatling มาแล้วนะ Gatling Tank ของฝั่งสีเขียวนะยูรินะครับผมเอาเข้ามายิงยิงอะไรครับยิงโรงไฟฟ้านะอ่าสีฟ้าต้องสร้างป้อมปืนขึ้นมาช่วยสีน้ำเงินนะโอเคน้ำเงินกับฟ้าอยู่ทีมเดียวกันนะฮะ อ่าคุณ Heavy Armor กับคุณ End นะฮะ อ่าสร้างป้อม Pillbox ขึ้นมานะครับไล่ Gatling ออกไปแล้วไงครับรถถัง Rhino มาแล้วนะ มายิงสู้กับ Lasher นะแต่ว่า Lasher นะมันสู้ Rhino ไม่ไหวอยู่แล้วครับอ่า Rhino มันยิงแรงกว่านะฮะแต่ว่าต้องอาศัยจำนวนนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งตอนนี้ ฝั่งสี ฝั่งสีม่วงสร้างบังเกอร์ไปที่หน้าบ้านนะมีการเอาทหารยัดเข้าไปแค่คนเดียวนะอ่ะแต่ตอนนี้เรดาร์ก็มาแล้วนะครับเปิด tech tier สองนะอ่า ตรงนี้ฝั่งสีเขียวเองครับรถเก็บแร่วิ่งหนีตายนะสีเขียวยังสู้ไม่ไหวนะครับจริงๆสีเขียวนี่ควรที่จะรีบลงเรดาร์นะ เรดาร์แล้วก็สร้างเอ่อ magnetron นะไอ้รถยกนะรถแม่เหล็กนะเออเอามายกแล้วก็ใช้รถ Gatling ยิงนะฮะ แบบนั้นก็น่าจะดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้ เขาไม่เล่นอย่างนั้นนะครับฝั่งสีเขียวคุณชิวไกเขาเล่นเป็น Lasher นะฮะ อ่า Lasher Tank นะครับรถถังประจันบานของกองทัพยูรินะฮะแต่ไม่ใส่สีน้ำเงินนะครับ วิ่งหาสีฟ้านะครับโอ้มายิงรถเก็บแร่นะครับมาไกลมากนะฮะ ส่วนฝั่งสีฟ้าตอนนี้ก็มีกริซลี่ออกมาพอดีนะกริซลี่กับ Lasher นี่ stat มันพอๆกันนะฮะเท่าๆกันนะ อ่าแล้วในขณะเดียวกันนะครับว่าไงสีม่วงจะไหลลงมาไหมอะยังนะครับ แต่สีม่วงนี่เล็งฝั่งสีฟ้าไว้แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ผมได้ยินเสียงโบริสของใครครับ โบริสของฝั่งสีม่วงนะฮะ มาแล้วนะครับโอ้โหเลเซอร์ชี้เป้าให้เครื่องบินมิกมาทิ้งระเบิดใส่โรงทหารนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้โรงทหารก็แตกบึ้มไปสิครับเรียบร้อยฮะอื้อหือ เอารถถังมายิงโบริสนะครับ damage มันเข้าน้อยนะ อ่า ต้องใช้ทหารด้วยกันยิงนะ แต่ว่าโบริสเนี่ยมัน one shot kill ทหารราบได้อยู่แล้วนะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีม่วงสร้างม่านเหล็กแล้วนะครับ Iron Curtain มาแล้วนะฮะ ตรงนี้ อ่า โรงเก็บแร่ของฝั่งสีเขียว ถูกสีน้ำเงินยิงอยู่นะฮะ เอ้า แล้วรถถังแมกเนตรอนมาสักทีนะฮะ อืม แต่ว่าต้องอาศัยการไมโครให้ดีนะ ตอนนี้ แล้วบางทีนะถ้าหากว่าจังหวะเป๊ะจริงๆเนี่ยคุณสามารถที่จะยกรถให้มันทับกันได้นะฮะ อืม ตอนนี้ยกมาแล้วยังไงครับ จริงๆต้องมี Gatling คอยยิงนะ อ่า ตรงนี้แมกเนตรอน เอ้า แตกหนึ่งนะครับ ไปอยู่แนวหน้านะครับผม ส่วนตรงนี้ฝั่งสีฟ้า ฝรั่งเศสนะฮะ สร้างปืน Grand Cannon ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้แมงมุมฝั่งสีน้ำเงินเข้ามานะฮะ อื้อหือ เข้ามาใส่แมกเนตรอนตรงนี้โดดใส่รถฝั่งสีม่วงไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ อื้อหือ ตัวเปลี่ยนเกมเลยนะฮะแมงมุม ถ้าใช้ดีๆนะครับ แล้วตรงนี้ว่ายังไง โบริสอันโดนยิงไปอีกจะไม่ตายนะครับ ตอนนี้ อ้าว Rocketeer มาแล้วนะฮะ อ่า ตัว unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์โบริสนะฮะ อ่า เพราะว่าโบริสมันยิงอากาศยานไม่ได้นะครับผม ก็จะโดน Rocketeer ยิงตายเรียบร้อยครับ นี่ขนาดยิง unit คอมมานโดตายนะ ยังไม่ได้ยศเลยนะ แปลกๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ก็คือเคียรอฟนะครับ กำลังเคลื่อนที่มาตรงนี้นะ ทิ้งระเบิดใส่ Grand Cannon ไหม ทิ้งใส่อยู่นะฮะ อืม สร้างป้อมสอยขึ้นมาด้วยนะครับ จะทันไหมครับตรงนี้ ไม่ทันนะครับ โรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะ อื้อหือ เรามาทิ้งลอยลำอย่างนี้เลยนะฮะ ไอ เอฟ วี แตก โอ้โห อย่างไวนะฮะ แล้วตรงนี้ เรดาร์ไปแล้วด้วยนะฮะ สนามบินของฝั่งสีฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้รถยกสีเขียวก็มาอีกนะฮะ มีเอ่อ อะไรนะ ยูริ Battle Lab มาด้วยนะครับ จังหวะนี้ ยังไงครับ โอ้ เสาสะกดจิตนะฮะ มาแล้วนะครับ สะกดจิตเลย อ่า ได้มาสองคันนะ ได้สร้างเครื่องบดด้วยนะ จะได้เติมเงินนะครับ เอ๊ะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี้ตังค์เขาเยอะอยู่นะ สองพัน กว่าเลยครับ แทบไม่ได้สร้าง unit เลยนะฮะ จริงๆ ถ้าเป็นงี้นะ แล้วตรงนี้ อื้อหือ อเมเนตรอนมายิงเรียบร้อยครับผม ป้อมปืนพังไปนะ ตรงนี้ไว้ครับ จะมายก เอ่อ ไรโน่นะฮะ ฝั่งสีฟ้าเข้ามาช่วยได้ทันนะครับผม ตรงนี้ยก ไอ เอฟ วี เข้ามานะฮะ ยังไงครับ ฝั่งสีฟ้าต้องเข้าปะทะแล้วครับ จังหวะนี้ ไอ เอฟ วี ติด โอ้โห ติดสามบ้าง เอา โดนสะกดจิตด้วยนะฮะ อื้อหือ แม่ อ่า อะไรนะ Mastermind นะครับ โอ้โห แล้วฝั่งสีม่วงใจดีคุมดำให้ด้วยนะฮะ อื้อหือ ก็ไปสิครับ ลักษณะนี้ฝั่งสีฟ้าสู้ไม่ไหวอยู่แล้วฮะ สีน้ำเงินเหลือตัวคนเดียวแล้วครับ จี จี ครับ สู้ไม่ไหวแน่นอนฮะ โอ้โห Iron Curtain ใส่ Mastermind นี่เป็นอะไรที่หายนะสุดๆเลยนะฮะ สำหรับฝั่งศัตรูนะครับผม อื้อหือ ตรงนี้ Brainwave Overload นะฮะ โอ้โห มีอาการกระตุกของของอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยนะฮะ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้เหลือแต่สีน้ำเงินแล้วครับ คุณเอ็น โอ้โห แล้วตอนนี้ฝั่งสีม่วงสร้าง nuclear missile แล้วด้วยนะ เขาจะเล่นยังไงนะครับ ผมได้ยินเสียงจานบินนี่ไง อือหือ Very laggy by the way เออใช่ครับ lag มากเลยนะ <laughs> ตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่งจานบินเข้ามา ยิงฐานใหญ่อดูดไฟฟ้านะครับ เอาเรียบร้อยครับไปแล้วนะฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ไม่รอดนะฮะ ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณชิวไกฝั่งสีเอ่อสีเขียวและคุณเคิร์กฝั่งสีม่วงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ